สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอกจิปาถะเองครับ วันนี้เราจะพามาเที่ยวจังหวัด ที่ใกล้กรุงเทพนะครับและมีสถานเที่ยวที่เยอะนะครับ จังหวัดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ นอกจากจะมีตลาดน้ำอัมพวานะครับ วันนี้เราก็จะพามาเที่ยวนะครับ เป็นเที่ยวแบบอันซีนนะครับ เป็นวัดบางกุ้งนะครับ เป็นวัดที่สวยนะครับ ทีเดียวครับ เป็นสวยสวยมากทีเดียวนะครับ ในซึ่งสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ และจุดเด่นที่สำคัญและสวยงามของวัดบางกุ้งนะครับ ที่นี่นะครับแตกต่างจากวัดอื่นก็คือ โบสถ์ปรกโพธิ์นั่นเองนะครับ ก็คือโบสถ์ของวัดนะครับ ถูกต้นไม้ใหญ่สีชนิดนะครับ ปกคลุม อ๋อก็มีต้นโพต้นไทรต้นไกรและต้นกลางนะครับ ถือว่าเป็นโบสถ์ต้นไม้แห่งเดียวในประเทศไทยเลยก็ว่าก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้นะครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะมีอายุราวๆสองร้อยกว่าปีนะครับ สวยงามมากครับ ก็จะเห็นนะครับ จะเป็นจะมีรากกับรากพวกต้นไม้ทั้งสี่ชนิดนะครับ ปกคลุมโบสถ์นะครับ ทำให้โบสถ์นะครับ ไม่ไม่ทรุดไปทางไหนครับ สวยงามมากครับ เป็นอันซีนเลยครับ เป็นจุดเด่นของวัดบางกุ้งเลยทีเดียวครับ ตรงนี้จุดนี้ครับ ซึ่งภายในโบสถ์ปรกโพธิ์นั้นนะครับ ก็เป็นที่ประดิษฐานนะครับ หลวงพ่อนิลมณีนะครับ หรือหลวงพ่อดำนะครับ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่เป็นที่กราบไหว้บูชานะครับ เป็นที่เคารพบูชาของชาวบ้านนะครับ นี่ครับภายในครับภายในโบสถ์ปรกโพธิ์แห่งนี้นะครับ มีพระประธานนะครับ พระประธานก็คือ หลวงพ่อนิลมณีนะครับ อยู่ข้างในครับ นี่ครับภายในโบสถ์ปรกโพธิ์นะครับนี่ครับ นี่ครับหลวงพ่อนิลมณีนะครับหรือหลวงพ่อดำนะครับ ที่ชาวบ้านเรียกกันนะครับ นะครับ ข้างในก็เข้ามาปิดทองทำบุญมาไหว้ข้างในได้นะครับ นี่ครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ด้วยนะครับ คนก็จะเยอะหน่อยนะครับ ช่วงโควิดก็อย่าลืม ใส่ หน้ากากอนามัยนะครับ ตาม ตามที่โฆษกตามที่โฆษกได้ประกาศนะครับ ให้ทราบให้ ให้เราปฏิบัติตามด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับข้างในสวยงามมากครับ หลวงพ่อนิลมณีนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเดินดู รอบๆบริเวณโบสถ์ปรกโพธิ์แห่งนี้ครับว่าเป็นยังไงนะครับนี่ครับภายรอบนอกเราก็เราก็จะมองเห็นนะครับ เป็นรากไม้ต้นไม้ทั้งสี่ชนิดนะครับ คุมโบสถ์ไว้อยู่นะครับ สวยงามมากนะครับ ตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดประกอบครับมาอ่านกันได้ครับ ตรงนี้ ว่าประวัติความเป็นมาเป็นยังไงครับนะครับ นี่ครับมองจากหน้าต่างบานนี้นะครับ ก็จะมองเห็นครับ หลวงพ่อนิลมณีนะครับ จากหน้าต่างบานนี้มองเข้าไปข้างในสวยงามมากครับ จุดนี้มาถ่ายรูปได้ครับ แต่อย่าเข้าอย่าไปนั่งนะครับ จะมีป้ายห้ามบอกห้ามห้ามไปนั่งตรงนี้นะครับ มีป้ายบอกแล้วก็อย่าไปฝืนไปฝืนคำสั่งเขานะครับ แล้วก็ นี่ครับ ปฏิบัติตามคำสั่ง ตามโบราณสถานวัตถุของเรานะครับ จะได้ไม่พังนะครับ ตอนนี้แล้วก็เดินมาข้างหลังนะครับ ข้างหลังโบสถ์ปรกโพธิ์แล้วครับนะครับ นี่ครับข้างหลังไปไปในข้างหลัง ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีแม่นางไม้มณฑาทิพย์นะครับ หรือแม่นางไม้จันเจ้านะครับ ตรงนี้เราก็มาขอพรแม่นางไม้แม่นางไม้ได้นะครับ ตรงนี้ครับ แม่นางไม้มณฑาทิพย์นะครับนะครับ แม่นางไม้มณฑาทิพย์หรือแม่นางไม้จันเจ้านะครับ จุดนี้ก็มาไหว้ขอพรท่านท่านได้นะครับ ตรงนี้ แต่จะได้ดวงโชคใครโชคมันนะครับ ตรงนี้ครับ อีกฝั่งหนึ่งของ โบสถ์ปรกโพธิ์อย่างนี้นะครับ ฝั่งนี้จะสวยกว่าฝั่งโน้นนะครับนะครับ หน้าต่างฝั่งนี้นะครับ มองเข้าไปจะเห็น องค์หลวงพ่อนิลมณีนะครับ สวยงามมากนะครับ ตรงนี้จะมีรากไม้ใหญ่ขึ้นขึ้นเยอะมากเลยครับ ตรงนี้เรามาเรามาถ่ายรูปเก็บภาพเป็นที่ระลึกได้นะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ จากจุดนี้จะสวยจะสวยงามมากนะครับ ตรงนี้ มาเที่ยวมาชมกันได้นะครับ วัดบางกุ้งนะครับ สมุทรสงครามครับ ไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพครับ ช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะมีน้องๆนะครับ มาบรรเลงเพลงไทยให้เราได้ฟังนะครับ เราก็ช่วยบริจาคให้น้องนะครับ ตามกำลังศรัทธาด้วยนะครับ อ้าว คนนี้ใครครับ <laughs> หน้าตาคุ้นมากนะครับ เหมือนกับเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับ เรามาเดินโอ้สองคนนี้นะครับ ทั้งสองคนนะครับ สองคนคนนี้หน้าตาคุ้นมากเลยครับนะครับ เหมือนกับเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับ ตรงนี้ โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่ามายืนอยู่ตรงนี้ได้ครับ ก็มาดูกันได้นะครับอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ มาเที่ยวมาทำบุญครับ ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ มาดูโบสถ์ปรกโพธิ์นะครับ อันซีนไทยแลนด์นะครับ คลิปนี้ก็จบเป็นเท่านี้แล้วครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ